ไปดูซิว่าพวกเขามาจากตระกูลไหนนะครับ จะทำอะไรอีกหรือว่านายต้องการข่มขู่ฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะอ่านนิตยสารมาบ่อยๆ แต่ว่าฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อน ฉันไม่เชื่อว่านายจะมีภูมิหลังที่ดีหรอกนะ ก็คงจะมีเงินที่น่ารังเกียจอยู่บ้างสินะ แต่ฉันไม่สนใจหรอก ฉันจะบอกไว้ให้นะว่า พวกเรานะรู้จักคนในครอบครัวตระกูลมู่ที่ยิ่งใหญ่ ในเกียวโตด้วย รู้หรือเปล่าว่าเป็นครอบครัวที่ร่วมมือกับบริษัทลูกชายของฉัน จะบอกให้นะว่าพวกนายจบละ พวกนายจบแน่ ฮะตระกูลมู่อีกแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ย ครั้งที่แล้วยังโดนตบหน้าไม่พอหรือยังไง ในอดีตพวกเขารังเกียจที่จะจัดการกับครอบครัวนักธุรกิจ แต่ตอนนี้กลับไม่ปฏิเสธอย่างนั้นเหรอ เราเดี๋ยวนะ ฮะ กลัวแล้วอย่างนั้นเหรอ นายชื่ออย่างอย่างใช่หรือเปล่า วันนี้ฉันจะให้โอกาสนายขอโทษฟู่เปา ผู้ชายที่เป็นลูกผู้ชายถ้าหากว่าทำอะไรผิดก็จะยอมรับผิด และจะต้องขอโทษเมื่อถึงเวลาเข้าใจไหม ถ้าหากว่านายไม่ตระหนักรู้ในตัวเองแล้วก็ นอกจากเรื่องนี้แล้วจะยังมีสังคมที่โหดร้ายมากขึ้น ที่จะทำให้นายยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองจนได้ นี่การข่มขู่เด็กแบบนั้นน่ะมันไม่ดีเลยนะ หรือความจริงแล้วนายไม่ใช่คนกัน เห็นได้ชัดว่าลูกสาวของนายมาทุบตีหยางหยางของฉันก่อน และหยางหยางไม่ได้ทำอะไรผิดทำไมต้องไปขอโทษเธอด้วยล่ะ ใช่แล้ว ผมไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยทำไมต้องขอโทษนะคุณย่าครับ พวกเราไปกันเถอะ นี่รอเดี๋ยวก่อนสิ เฮ้ย อาจารย์หัวคะ เป็นความผิดของฉันเองค่ะ ตอนนั้นฉันอยู่ใกล้กับหยางหยางมากที่สุด แต่ว่าฉันไม่สามารถหยุดพวกเขาได้ ถ้าหากว่าพวกเขาไม่ต่อสู้กันแล้วก็เรื่องนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ฉันไม่โทษคุณสำหรับเรื่องนี้หรอกนะคะ เพราะงั้นอย่าไปใส่ใจเลย เออใช่แล้วล่ะค่ะ อาจารย์หัวคะ พ่อแม่ของฟู่เป่าเนี่ยเป็นคนที่มีระดับสูงมากใช่หรือเปล่าเหรอคะ แต่ว่าทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นพวกเขาโผล่มาในนิตยสารเลยเหรอคะ คนดังที่อยู่ในนิตยสารเนี่ยก็เป็นคนที่ร่ำรวยเหมือนกัน แต่ว่าคนที่ไม่อยู่ อาจจะมีสิทธิที่เหนือกว่าก็ได้นะ ถ้าหากมองใกล้ๆแล้วพ่อของฟู่เป่านั้นสูงแถมยังหล่อมากอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้น ความหยิ่งผยองและความดุร้ายของเขาทำให้ฉันรู้สึกไม่ได้ที่จะอดตื่นเต้น หรือว่านี่คือความรู้สึกของการมีความรัก เชอรี่ตัวน้อย เออเออ คุณครูพละศึกษา โจเซียว อ๋อ เป็นคุณนี่เอง ตกใจแทบแย่เลยล่ะค่ะ มานี่หน่อยสิ ฉันอยากถามเธอเรื่องหนึ่งนะ นี่ เธอไม่เป็นไรใช่หรือเปล่าล่ะ ฉันได้ยินมาว่าเด็กสองคนนั้นในชั้นเรียนของเธอทะเลาะกัน และพ่อแม่ของเขาก็มาถึงที่โรงเรียนนะ มีเรื่องอะไรแปลกๆหรือเปล่า ฉันไม่เป็นไรจริงๆแล้ว ความจริง ฉันเป็นคนผิดด้วยซ้ำ ฉันฟุ้งซ่านมากจนไม่สนใจเรื่องนี้นะ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วล่ะนะ เธออย่าโทษตัวเองมากเกินไปเลย ในอนาคต จะได้ไม่ไขว่เขวกับการทำงาน ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะไขว่เขวนะคะ แต่เป็นเพราะว่าฉันกำลังคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เธอลองคิดทบทวนดีแล้วเหรอว่าจะเลือกฉันน่ะ เชอรี่ พี่โจเซียวคะอย่ากดดันฉันอีกต่อไปเลยจริง ๆ นะคะ ฉันเสียใจมากจริง ๆ ฉันน่ะรักคุณมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ว่า อีปิงเขาก็เป็นคนดีมากเหมือนกัน แล้วเขาก็ชอบฉันมาก ถ้าหากว่าไม่มีเขาหรือก็ ฉันคงใจสลาย แม้ว่าฉันจะไม่ได้ชอบเขา แต่ฉันก็กลัวที่ทำให้เขาเจ็บจริง ๆ นะคะ ฉันทำไม่ได้ทำไม่ได้จริง ๆ คุณให้เวลาฉันอีกนิดนะคะ แล้วฉันจะทำให้เขาค่อยๆยอมรับในการจากมาของฉัน ได้ได้ถ้าอย่างนั้นฉันไม่บังคับเธอหรอกนะ ใช่แล้วคุณรู้หรือเปล่าคะว่าใครคือพ่อแม่ของฟู่เป่านะคะ โดยเฉพาะพ่อของเธอ ฉันแค่รู้สึกว่าเขาดูดีมากเกินไปหน่อย ก็เลยรู้สึกกลัวนิดนึงนะคะ ฟู่เป่าเนี่ยเป็นน้องสาวของหันหาน ครอบครัวตระกูลแม่ของเธอก็คือตระกูลซู ส่วนพ่อของเธอฉันไม่ค่อยรู้เรื่องนี้นะ ตระกูลซูอย่างนั้นเหรอ แสดงว่าก็เป็นตระกูลซูที่ร่ำรวยสินะ หรือว่านั่นก็คือCEO ในนิยายหรือเปล่า ว้าวหัวใจของฉันเต้นแรง ตกหลุมรักอีกแล้ว หลังเลิกเรียนทำไมถึงได้มีคนกล้ารังแกเธอเหรอเนี่ยทำไมเธอถึงไม่มาหาฉัน ฉันต้องไปจัดการเขาให้ได้เลยล่ะ นี่มันเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากจริงๆ ฉันไม่ได้ไปร่วมต่อสู้กับน้องสาวของฉัน เพื่อจัดการไอ้หมอนั่น พี่สาวคะ ถ้าหากว่าหนูโทรไปหาพี่แล้วก็ มันน่าจะสายเกินไปนะคะ เอาละคราวหน้าอย่าให้ฉันเห็นเจ้าหมีตัวนั้นนะ ถ้าหากว่าเห็นอีกแล้วก็ ฉันไม่ปล่อยเขาไว้แน่ ฮ้ยโกรธจริงๆเลยนะ ฉันบอกครอบครัวว่าจะดูแลฟู่เป่าแต่ว่าวันแรกก็ปล่อยให้เธอถูกคนอื่นมารังแกละ เอาล่ะนี่เชอรี่ อันนี้ให้เธอนะ อีปินทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะคะ ฉันไม่ได้บอกคุณแล้วเหรอว่าอย่ามาที่โรงเรียนอนุบาลเพื่อตามหาฉันน่ะ ผมก็กลัวว่าคุณจะลืมทานข้าวนะสิ กลัวว่าคุณจะปวดท้องนะ ขอบคุณคุณบ้างนะคะ คุณดีกับฉันมากๆเลยล่ะ แค่ขอบคุณประโยคเดียวอย่างนั้นเหรอ สั้นๆแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจแล้วนะคะ เชอรี่ตัวน้อยของฉันน่ารักมากจริงๆ <laughs> เสี่ยวอู่ดูนี่เร็วเข้า วันนี้นะ ฉันได้สติกเกอร์มาด้วยนะ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนเยอะแยะมากมายเลยล่ะ ฟู่เป่าเนี่ยเจ๋งมากใช่หรือเปล่าล่ะ เจ๋งมาก เจ๋งมาก เธอเป็นไฟฟ้า เธอเป็นแสงสว่าง เธอเก่ง เป็นประกาย เอาล่ะฟู่เป่าตัวน้อย เดี๋ยวพ่อจะให้สมุดนี่เพื่อใช้สะสมสติกเกอร์ของลูกในอนาคตนะ แล้วเดี๋ยวพ่อจะช่วยเขียนคำอธิบายใต้สติกเกอร์แต่ละอันดีหรือเปล่าล่ะ ดูดีนะ นี่ก็คือสติกเกอร์ที่หนูได้รับจากอาจารย์ เพราะว่าพูดเสียงดังที่สุด สติกเกอร์ที่พูดเสียงดังที่สุดอย่างนั้นเหรอ อืม ดีมาก ส่วนอันที่สองก็คือ เพราะว่าหนูกินข้าวหมดอาจารย์ก็เลยให้รางวัลนะ สุดท้ายก็คือจัดเก้าอี้เล็กๆ ให้กับพวกอาจารย์ เป็นรางวัลอันดับที่หนึ่งผู้ช่วยตัวน้อยของอาจารย์ ฟู่เป่า วันนี้ลูกคิดว่าพ่อทำถูกหรือเปล่าล่ะ ดูเหมือนว่าการให้เงินฟู่เป่า1 ล้าน และให้ฟู่เป่าไปทุบตีคนอื่นนั้นนะเป็นเรื่องที่ผิดนะ แต่ว่าฟู่เป่าเองก็ไปทำร้ายอย่างเหมือนกัน ดังนั้น คงจะขอร้องคุณพ่อมากเกินไปไม่ได้หรอก ฟู่เป่าพูดถูกแล้วล่ะนะ การเอาชนะคนอื่นเป็นสิ่งที่ผิด เพราะงั้นก็เลยจะต้องมีวิธีจัดการกับผู้อื่นที่แตกต่างกันออกไปยังไงล่ะ มีคนบางคนเมื่อเราให้เหตุผลกับพวกเขา พวกเขาก็จะแสดงพฤติกรรมผ่านการกระทำ แต่เมื่อเราออกแรงใช้หมัดบ้าง พวกเขาก็จะใช้เหตุผลกับเรายังไงล่ะ เพราะงั้นบางครั้งอย่าเข้มงวดมากจนเกินไป ต้องวิเคราะห์สถานการณ์ให้ดีไม่อย่างนั้นอาจจะแพ้ก็ได้นะ พ่อเนอะไม่ได้หวังให้ฟู่เป่าเป็นเด็กสาวที่บริสุทธิ์และไร้เดียงสาอะไรขนาดนั้นหรอกนะ เพราะว่าในโลกใบนี้เนอะมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่มากมาย การเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นเรื่องที่ดี เข้าใจใช่หรือเปล่าล่ะ อืม เข้าใจแล้วล่ะ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นรีบนอนเถอะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ราตรีสวัสดิ์นะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ซูจินหยีก่อนหน้านี้ที่เธอกลัวนะ กลัวว่าพ่อของฟู่เป่าจะมีท่าทีเป็นยังไง ตอนนี้ก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงเวลาที่จะวางใจ แล้วก็กลับชาติมาเกิดใหม่ได้แล้วใช่หรือเปล่า